สวัสดีค่ะ มาพบกับ JK โน นะคะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ มาพบกันในวันนี้นะคะ JK โน มานำเสนอให้ท่านได้รับชมกับที่ดินพร้อมโกดังค่ะ แปลงนี้นะคะ พื้นที่กว้างขวางค่ะทุกท่านสามารถเปิดกิจการกันได้เลยนะคะ เป็นโกดังขนาดใหญ่เลยทีเดียวค่ะ ห้าไร่ สามงาน ห้าสิบเอ็ด ตารางวานะคะ ที่ดินโฉนดครุฑแดง พื้นที่ด้านหน้ากว้าง สี่สิบ เมตร พร้อมโกดังขนาดกว้าง ยี่สิบ เมตร ยาว สามสิบ เมตรค่ะ อยู่ติดกับถนนสี่เลน เส้นอู่ทองสระกระโจมนะคะ ราคา สิบแปด ล้านบาท สามารถเจรจาต่อรองกันได้นะคะ อยู่ใกล้ตัวอำเภออู่ทอง สิบห้า กิโลเมตร อยู่ใกล้โลตัสอู่ทอง ยี่สิบ กิโลเมตร อยู่ใกล้โรงพยาบาล ยี่สิบสอง กิโลเมตร อยู่ใกล้โรบินสัน สามสิบ กิโลเมตรนะคะ อยู่ในอำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ ที่ดินโฉนดครุฑแดงนะคะ ท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินเพื่อประกอบกิจการกันอยู่นะคะ แปลงนี้มาพร้อมกับโกดังขนาดใหญ่เลยนะคะ ทุกท่านพร้อมเข้าใช้ประโยชน์ใช้สอยกันได้เลยค่ะ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมหรือนัดชมนะคะ ติดต่อได้ตามเบอร์โทรใต้คลิป สอบถามรายละเอียดกันโดยตรงค่ะ เพื่อจะได้ข้อมูลที่ถูกต้องและชัดเจนกว่านี้นะคะ ทางด้าน JK โน เพียงแนะนำเบื้องต้นเท่านั้น เราไม่ใช่ผู้ขายค่ะ ในวันนี้เราใส่เบอร์โทรผู้ขายไว้ให้ใต้คลิปนี้ด้วยนะคะ เพื่อประโยชน์ของทุกท่านที่สนใจ สำหรับท่านใดต้องการประกาศลงขายลงโฆษณากับ JK โน นะคะ ท่านติดต่อเข้ามาผ่านลิงก์ไลน์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ค่าบริการเป็นกันเองมากๆค่ะ สามร้อย บาทต่อคลิปเท่านั้นนะคะทุกท่าน สนใจทักมาคุยรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะคะ ในวันนี้ JK โน ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ